ฉันขอโทษ ที่ปากไม่ดีว่านายเรื่องพ่อแม่
นี่ผมหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย นางพญาลดตัวลงมาพูดจาหวานหูกับอดีตนักโทษเป็นด้วยแฮะ
ฉันทำได้ทุกอย่าง ถ้านายลากคอไอ้กรีธาเข้าคุก และพาฉันกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ทุกอย่างจริงอ่ะ
ใช่ ได้ ฉันจะให้นาย200,000แถมเพิ่มให้อีก200,000ด้วย
ตีค่าตัวผมต่ำไปไหมคุณ20 ล้าน จ่ายสดเมื่องานเสร็จ
20 ล้าน มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
ถ้าแลกกับการเอาตัวนายกรีธาเข้าคุกแถมซื้อได้ทั้งชีวิตพ่อและชีวิตคุณผมว่ามันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ไม่เอานะคุณ เงินแค่ขี้เล็บเองจะเสียดายทำไมคุณก็คิดซะว่าสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขัง ได้ประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะคุณ
นายนี่มารสังคมจริงๆเลย คิดจะขูดรีดกับฉันเหรอ
ถ้าคุณจะเปลี่ยนใจนะครับพูดตรงๆก็ได้นะ ไม่ต้องหลอกด่าหรอก
เดี๋ยวก่อน ก็ได้ ถือว่าฉันบริจาคเงินให้นาย
แค่คำพูดลอยๆเนี่ย มันไม่ขลังพอหรอกคุณ
วันที่นายกรีธาเดินเข้าคุก ฉันจะจ่ายให้ทั้งหมดตามสัญญา แล้วหลังจากนั้นเชิญไปให้ไกลๆอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ผมอยากเห็นหน้าคนตายแหละ เจอทุกวันจนเลี่ยน พรุ่งนี้เตรียมตัวให้ดีก็แล้วกัน
บอกแผนนายมา เลขาฉันจะมาทำงานตรงเวลาเป๊ะทุกวัน ถ้าคู่มั่นฉันมาทำงานแทนฉันตามข่าว ทัพทีมก็จะคอยชงงานและเอกสารต่างๆให้เขาทุกเช้า จดหมายฉบับนี้ให้กับมือทัพทีมจะปลอดภัยที่สุด
ใช่เปล่าวะ เออคุณครับ คือ ผมมาพบคุณทัพทิมอะครับ ไม่ทราบว่าจะเจอเขาได้ที่ไหนอะครับ
ฉันนี่แหละค่ะทับทิม
อะไรนะครับ คุณช่วยเอาหน้ากากออกก่อนได้ไหมฮะ
ฉันเป็นหวัดอยู่อะค่ะฉันกลัวว่าจะติดคุณ
ใส่หน้ากากอย่างเงี้ยจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงอะครับผมว่าคุณเอาไอ้นี่ออกก่อนดีกว่า
จะ
เฮ้ยโอ้โห เต็มเต็มเลย
คนไม่มีมารยาท
โอ้ย
ถ้านายติดหวัดฉันขึ้นมาอย่ามาโทษฉันก็แล้วกันเพราะฉันป้องกันตัวเองแล้วแต่ว่านายที่ไม่รักตัวเอง
ก็ผมอยากเห็นหน้า เออ ก็ผมอยากได้ยินเสียงคุณชัดๆไง
แล้วนี่นายเป็น messenger ภาษาอะไรทำไมไม่รู้จักใส่หน้ากากป้องกันตัวไอ้คนเห็นแก่ตัว
เฮ้ยเดี๋ยวคุณก็ผมรีบอยู่ และเอกสารเนี่ยมันก็สำคัญมากด้วย อยากให้คุณส่งให้ถึงมือคุณลวินโดยเร็วที่สุด
เอกสารอะไร จากบริษัทอะไร
เดี๋ยวคุณลวินเขาดูหน้าซองเขาก็เห็นเองอะแหละ ว่าแต่ ผมคิดว่าเลขาที่ดีเนี่ย ไม่น่าจะละล้วงเปิดเอกสารส่วนตัวดูนะครับ
จดหมายส่งถึงทัพทีมเรียบร้อยแล้ว ผมจะรู้ได้ไง ว่าจะถึงมือคู่มั่นคุณโดยที่ทัพทีมไม่เปิดอ่านก่อน
ไม่ต้องห่วง ทัพทิมเป็นเลขาที่ซื่อสัตย์ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา
Bugaboo Inter